สวัสดีชาวกรกฎค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบ มกราคม คุณได้ สิบ ถ้วยกลับหัวเขาได้ Ace of Pentacles นะคะ กลับหัวเช่นเดียวกัน เอ่อเรื่องราวของการงานการเงินนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ต้องแก้ไขนะคะ มีเรื่องไม่สบายใจนะ เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปได้ว่าเมื่อมีปัญหางานเข้ามา ก็เลยไม่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือว่าคนรัก แฟนได้ Ace of Pentacles กลับหัวไม่ต่างจากคุณค่ะ มีเรื่องของความมั่นคงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นปัญหาอาจจะเป็นการงานการเงินนะคะ แล้วก็สุขภาพก็ต้องระวังเหมือนกันเอ่อน่าจะไม่มีเวลาให้แก่กันเลยนะคะ ในวันนี้ตัวเขาก็ต้องแก้ไขปัญหาส่วนตัวเหมือนกัน มีพลังงาน improving health ด้วยที่เมย์เตือนไว้นะคะ สุขภาพก็ต้องดูแลนะคะ แล้วก็ it is safe for you to love อย่างไรก็ตามในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วเนี่ย เมื่อคุณจัดการปัญหาส่วนตัวได้อะเดี๋ยวคุณก็กลับมาเป็นคนรักที่อบอุ่นให้แก่กันอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาในระยะยาวเนาะ คนโสดสนิทวันนี้ยังไม่แนะนำนะคะ ให้สละโสดหรือว่ามองหาเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าพลังงานส่วนตัวเราเนี่ยยังไม่ดีนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยก็ยังไม่ดีเช่นเดียวกันนะคะ